สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KRUKIK Channel นะคะ วันนี้ขอนำเสนอ เกี่ยวกับไม้ดอกนะคะ เล็กๆ ชนิดหนึ่งที่น่าปลูกเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นอะไรเอ่ย นี่คือต้นผกากรองค่ะ ผกากรองเป็นดอกไม้ในวรรณคดีนะคะ โบราณค่ะ เช่นเรื่องขุนช้างขุนแผน หรือว่า สมัยก่อนนะคะ คนเขานิยมปลูกตามโรงเรียนตามสถานที่ราชการหรือว่าตามบ้านคน แต่ว่าเดี๋ยวนี้หาดูได้ยากนะคะ ไม่ค่อยจะมีค่ะ ถ้าอยากจะดูก็อาจจะไปดูที่ ร้านขายดอกไม้ต้นไม้นะคะ เขาจะมีขาย แต่ถ้าเราจะไปหาซื้อที่อื่นจะลำบากมากเลยค่ะ ผกากรองนะคะ มีหลายสี ส่วนต้นนี้จะเป็นสีเหลืองกับสีแดงค่ะ ลักษณะทั่วๆไปของเขาเรามาดูกันนะคะ ต้นก็จะเป็นพุ่ม แต่ถ้าปล่อยไว้นานๆนะคะ เขาจะสูงได้ถึงประมาณ 1-2 เมตรเลยทีเดียวค่ะ ลำต้นของเขาก็จะเป็นเหลี่ยมๆเป็นเหลี่ยมๆนะคะ จะไม่กลมค่ะ แล้วก็มีขนเล็กน้อยสักๆ ส่วนใบนะคะ ใบ ก็จะเป็นคู่ตรงข้ามกันอย่างนี้ค่ะ ออกตรงข้ามกัน สลับกันไป แต่ว่า ไม่ออกซิกแซกนะคะ ออกเป็นคู่เป็นคู่ไปอย่างนี้ค่ะ ใบของเขา ลักษณะก็จะเป็นกลมๆ รีๆ ปลายแหลม โคนมนๆ อย่างนี้ค่ะ ใบก็เป็นขนเหมือนกัน ขนสักๆ ความยาวของเขาก็ประมาณสัก3 เซนน่าจะได้นะคะ ฐานก็กว้างๆ ขอบใบมีรอยหยักเล็กๆ เล็กมากเลยค่ะ หยักเล็กๆๆๆๆสวยงามมาก ส่วนดอกก็จะออกเป็นช่อๆอย่างนี้นะคะ ช่อดอกก็ออกเป็นกระจุกคล้ายๆกับร่ม ความกว้างก็ประมาณสัก3 เซนติเมตรค่ะ กลีบดอกย่อย อันนี้ก็แล้วแต่สี อาจจะมีสีชมพู หรือว่าสีส้มสีขาว สีแดงสีเหลือง แต่ต้นนี้เป็นแดงเป็นเหลืองนะคะ ดอกเขาจะติดกันค่ะ ติดกันเป็นหลอดเป็นหลอด เนี่ยที่ร่วงดูก็จะเห็นได้ชัดนะคะ นี่เป็นหลอดออกมา แต่เขาบานแล้วค่ะ ถ้ายังไม่บานก็จะปลายหุบเป็นหลอดๆอย่างนี้ ติดกันเป็นกระจุกเลย มีรอยแยกออกมาเป็น นี่นะคะ แต่ละดอกเนี่ยก็จะมีรอยแยกของเขาเป็นกลีบเป็นกลีบเล็กๆค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ส่วนฝักผล นี่ค่ะ อันนี้เป็นผลของเขาเป็นฝักของเขานะคะที่ร่วงลงไปก็คือ เขาแก่แล้วเขาก็จะร่วงแล้วก็จะกลายเป็นติด อย่างนี้ค่ะ ติดผลติดฝัก เป็นแบบนี้นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ5 มิลลิเมตร หรือว่าครึ่งเซนนั่นแหละค่ะ เล็กๆ เมื่อสุกเขาจะมีสีดำภายใน ภายในนี้จะมีเมล็ดประมาณ2เมล็ดนะคะ น้อยมากเลย ส่วนฤดูกาลที่เขาจะออกดอก เขาออกดอกได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ เหมาะมากเลยที่จะนำมาปลูก เพราะว่าไม่ได้ออกตามฤดูกาล สมบูรณ์เมื่อไหร่ก็ออกดอกเมื่อนั้นค่ะ ส่วนการปลูกนะคะ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ ไม้ประดับก็คือเอามาตกแต่ง ที่จริงก็เป็นไม้ดอกนี่แหละ แต่ว่าหมายความว่าเอาปลูกไว้ประดับตามบ้านตามอาคารต่างๆนะคะ หรือว่าปลูกลงดินเป็นแนวรั้วก็ได้ค่ะ แต่สมัยก่อนเขาก็ไม่ปลูกกระถางนะคะ ส่วนมากจะปลูกลงดิน เขาขยายพันธุ์ได้ดีมาก แตกกอได้ดีมากเลย ทีนี้มาดูการดูแลรักษาของเขา เดี๋ยวการปลูกค่อยคุยกันอีกทีแล้วกันนะคะ ว่าปลูกยังไงขยายพันธุ์ยังไง เขาขึ้นได้ดีกับดินทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่แห้งแล้ง นะเขาก็ขึ้นได้ แล้วที่แดดจัดๆก็ยิ่งงามมากเลยค่ะเขาชอบแดดมาก ไม่ชอบที่ร่มนะคะ แต่ว่าดินไม่ชอบดินแฉะ เพราะฉะนั้นเหมาะกับคนที่ปลูกแล้วไม่อยากรดน้ำบ่อยๆ ก็ เหมาะมากเลยค่ะ ถ้าใครปลูกแล้วนะไม่ต้องการ เวลาใส่ใจมากมาย ไม่ต้องการรดน้ำมาก ไม่ค่อยมีเวลาอันนี้เหมาะมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ชอบน้ำไม่ชอบแฉะชอบแห้งแล้ง เพราะฉะนั้นรดน้ำอาทิตย์หนึ่งสัก2 ครั้งก็อยู่ได้ค่ะ สบายมากเลย การขยายพันธุ์นะคะ ขยายพันธุ์ ได้2วิธีค่ะ วิธีที่1ก็คือเอาเมล็ดของเขาไปเพาะไปปลูกนะคะ ปล่อยให้เขาเมล็ดเขาดำเขาแก่ก่อน เราก็เอาเมล็ดไปเพาะได้เลย อีกวิธีที่ง่ายๆก็คือเอาไปชำค่ะ เราก็หากิ่งนะคะ เราไปซื้อมาสักต้นหนึ่งมาเลี้ยงไปแล้วเราจะชำเราก็ หากิ่งที่เขา แก่ๆนิดนึง เนี่ยโคนจะต้องออกสีน้ำตาลเดี๋ยวตัดให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ สีน้ำตาลนิดๆถ้าเป็นเขียวอย่างนี้ก็อ่อนเกินไปค่ะ ทีนี้มาดูวิธีชำนะคะ ชำง่ายๆไม่ยุ่งยากก็คือ นี่ค่ะแกลบดำ หรือว่าทรายก็ได้นะคะ เราก็ทำให้เขาชื้นๆหน่อยค่ะ ให้มีความชื้นหน่อยแล้วก็ เราจะตักมาใส่ในนี้นะคะให้น้ำลงไปข้างล่างให้หมด เราจะไม่เอาน้ำใส่ เราก็จะเอาตะแกลบดำที่ชื้นๆตักเข้าไปในแก้ว นี่ค่ะแล้วก็ กดลงให้แน่นนะคะ กดลงไปให้แน่น ไม่ให้มีช่องอากาศ ดูความยาวของกิ่ง ลึกเกินไปก็ใส่ขึ้นมาให้สูงหน่อยนึง กิ่งจะได้ไม่จมลงไปลึก ดินแค่มีความชื้นแค่นี้ค่ะ เราจะไม่รดน้ำนะคะ ชำง่ายๆก็ลองหลายวิธีค่ะลองดู บางวิธีเขาก็ชำแกลบดำกับทรายแต่ว่าไม่ต้องควบแน่นก็ได้แต่ก็เอาไว้ที่ร่มๆไว้ที่ชื้นๆที่เย็นๆนะคะ ก็ใช้เวลาหน่อย นี้เราก็ เสียบลงไปเลยนะคะเขาแข็งอยู่แล้วก้านของผกากรองนี่จะแข็ง อันนี้เป็นข้อนะคะเราก็ให้ข้อจมลงไปอาจจะ1ข้อหรือว่า2ข้อก็ได้ค่ะ กดลงไป แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะน้ำก็ไม่ต้องรดแล้วเอาความชื้นจากในนี้แหละ กดตรงรอบบริเวณ โคนของเขาก้านของเขา ให้แน่น เสร็จแล้วก็ สวมด้วยถุงเลยค่ะ ที่ชำกิ่งผกากรองเอาไว้ขยายพันธุ์ ถ้าชำเยอะๆขี้เกียจใช้แก้วหลายใบวัสดุหลายใบก็ใช้กระถางชำก็ได้ ลองดูหลายๆแบบ ถ้าชำน้อยๆก็ทำแบบนี้ค่ะ 3-4 กิ่ง แต่ว่าใช้แก้วละ1ก้านก็พอ รัดไว้ ตรงนี้ไม่ได้เจาะรูนะคะ เพราะเราก็ไม่ได้ใส่น้ำ แค่เอาความชื้น จากแกลบที่เราผสมเสร็จแล้วก็ดึงตรงนี้ให้ตึงๆ ดึงขึ้นมาให้ตึงนะคะ นำไปวางไว้ในที่ร่ม รอจนรากเขาเดินขาวๆนะคะ เห็นรากเดิน เราก็เอาออกไปปลูกได้ ก็จะได้ผกากรองต้นใหม่สวยๆอีกต้นหนึ่ง เหมาะสำหรับที่เราจะขยายเอาไว้ปลูกของเรา หรือว่า จะทำขายก็ได้นะคะ กระถางนี้ที่จริง เป็นไม้แขวน เดี๋ยวนี้เขาทำเป็นไม้แขวนขายแล้วค่ะ ราคาก็ไม่เบานะ 80 บาทค่ะ ราคาเห็นไหมเฉียดเฉียดร้อยละ ทำเป็นเล่นนะคะ ทำขายได้ด้วยนะ สร้างงานสร้างอาชีพให้สำหรับคนที่รักการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ใหม่ๆก็ลองซื้อมาปลูกประดับบ้านดู ถ้าสมมติว่ามีเวลาก็ทำขายคนเห็นเขาก็ชอบ สวยน่ารักมากค่ะ ทีนี้มาดูประโยชน์ของเขานะคะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นไม้ประดับได้อย่างเดียวนะ ประโยชน์ของเขา ก็คือ ต้นของเขาเนี่ย เป็นยาแก้หืดนะคะ เป็นยาแก้หืดหอบ แก้ไขข้ออักเสบ ลำต้นของเขาทั้งต้นเลย เขาเอาไปต้มนะคะ ส่วนรากก็เอามาโขลกๆให้ละเอียดไปอุดฟันที่เวลาปวดฟันนะคะ แก้ปวดฟันได้ ส่วนใบนะคะ เอาไปตำตำตำนะคะ ถ้าใครเป็นแผลตามแข้งตามขาตามแขน เป็นฝีผุพอง เอาใบผกากรองไปล้างให้สะอาดแล้วไปโขลกตำพอกๆ ก็รักษาได้ค่ะดีมากเลย ส่วนดอกของเขานะคะ อันนี้ใช้ห้ามเลือด เวลาเป็นแผลก็เอาไปห้ามเลือดได้ บี้บี้ไปแล้วก็ไปอุดนะคะ แก้ปวดท้อง แก้อาเจียน เห็นไหมประโยชน์ก็มากมายเลยค่ะ เป็นไงคะ ถ้าอยากปลูกก็ลองไปหาซื้อตามร้านไม้ดอกไม้ประดับมาปลูกดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ